สวัสดีครับ วันนี้เรามารีวิวรถ naked นะครับ ค่ายคาวาซากิ ตัวนี้ แซด เก้าร้อย นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะฮะ เพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะ สวยๆนะครับ สีเดิมๆทั้งคันนะครับ ใครหาอยู่นะครับ คันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน มีไฟเลี้ยว แอล อี ดี มาให้ด้วย ก้านเบรกก้านคลัตช์งาน ซี เอ็น ซี แต่งมาให้สวยนะฮะ กระจกปลายแฮนด์แต่งนะครับ กาดหม้อน้ำ กันล้มตัวหลักของเครื่องเลยนะฮะ ช่วย save นะฮะ เครื่องสวยนะครับ ใสๆเลย เงาแวบ มีท่อ slip-on ทรงไดโว่นะฮะ เป็นไทเทเนียม ตัวนี้สวยนะฮะ เบาะสวยนะครับ ใช้รักษานะครับ ไม่มีรอยนะฮะ ท้ายสั้นนะครับ พับได้เป็นแบบท้ายแม่เหล็ก ตัวนี้เลย ยางหน้าหลังเต็มนะครับ ลอสโซ่สตูพิลารี่ ใช้กันอีกยาวนะครับ โซ่สเตอร์โอเคเลยฮะ ยังแน่นๆอยู่ สีเดิมๆนะฮะ เฟรมสวยใสเลย เครื่องสวยนะฮะ ไม่มีริ้วรอย มีกันรอยเข็มขัดให้ด้วยฮะ เห็นไหมแสงสีเนี่ยเงาเลยฮะ เหมือนรถใหม่นะครับคันนี้ แผงคอบนล่าง stopper ตัวดักเลี้ยวสวยครับ ไม่มีล้มหนักไม่มีอุบัติเหตุนะครับ มาดูไมล์กัน คันนี้ สองหมื่นหนึ่ง ไม่เยอะครับ กำลังดี ลองสตาร์ทกันเลย สตาร์ทง่ายครับ ทีเดียวติด คันนี้รอบมาเร็ว รอบมาเร็วกำลังม้ากำลังอัดดี torque ดีนะครับ ตัวโช้คนี่ปรับแต่งได้นะฮะ ทั้งซ้ายทั้งขวา ผมว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะฮะ โช้คหลังก็ปรับแต่งได้นะครับ ปรับ rebound ได้ ปรับความแข็งสปริงได้นะครับ เหมือนเดิมครับ เรารับประกันให้ สามสิบ วันนะครับ หนึ่งเดือน เปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับ ดูแลระบบของเหลว ระบบไฟให้ก่อนถึงมือลูกค้านะฮะ เรามีช่างคอยดูแลให้นะครับ ทุกวันนี้เราก็ service ลูกค้าเรื่อยๆฮะ เป็นลูกค้าเข้ามาซ่อมรถกับเราก็ได้นะครับ มีปัญหาเรายกรถให้ถึงบ้านได้นะฮะ ฝากด้วยนะฮะ สนใจคันอื่นนะครับ inbox เข้ามาคุยกับเราได้นะครับ ออกรถง่ายๆเลย ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ